สภาพที่วิ่งไป ห้า ไมล์เนาะก็ เจ็ดจุดหก กิโล เมื่อกี้เดินมาก็คำนวณมาเดี๋ยวดูนาฬิกาเดี๋ยวดูนาฬิกา ว่าเราวิ่งไปเท่าไหร่นะครับ อ้าว มันไม่ขึ้นแล้วอะ มัน มันหายไปแล้ว มันหายไปแล้ว <laughs> มันหายไปแล้ว อาหารที่ซื้อมา เก้า เหรียญกับข้าว สี่ อย่างร้านจีน ยู เอส Market แล้วผมก็กลับมาแบ่งกันนะ เพราะผมก็ทานแค่นี้ก็จุกแล้ว ไข่เจียวเนี่ย อีกครึ่งหนึ่งอยู่ในกระทะ เรียกว่าอาหารเนี่ย เอ่อ ข้าวเนี่ยทานได้สามมื้อ กับข้าวเนี่ยทานได้สี่มื้อ ไม่ต้องห่วงเลยครับ เพราะผมเติมไข่เจียวตลอด แล้วถ้าเป็นมื้ออื่นผมมีผักแต่นี่หิว เพิ่งวิ่งมาเสร็จ อาบน้ำเรียบร้อย เดี๋ยวให้ดูสภาพผมตอนนี้
เพิ่งวิ่งมาเสร็จเลยครับ แล้วเดี๋ยวเตรียมทานอาหารแล้ว พร้อมไข่เจียว แล้วจะเห็นได้ว่ายังเหลือไข่เจียวในกระทะนั่นอีกครึ่ง หนึ่ง ใช่ไหม